ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะตำรวจปคม.พร้อมโดยบ้านพักเด็กและครอบครัวออกรณรงค์ก่อนวันแห่งความรัก กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีและนายไสว สีหะหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีได้ออกตรวจสถานบันเทิงไฮเทคถนนทหารในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเพื่อรณรงค์การป้องกันและเตือนภัยจากการคุกคามทางเพศวันวาเลนไทน์จากการที่จังหวัดอุดรธานีได้ถูกจับตามองว่าเป็นเมืองที่มีการลักลอบขายบริการทางเพศอีกทั้งยังมีการขายบริการบน Facebook ซึ่งมีการจับกลุ่มอย่างต่อเนื่องจึงได้มาทำการตรวจและพร้อมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทราบถึงพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์โดยนำเอกสารแผ่นพับมาแจกนอกจากนี้อีกบ่กี่มื้อจะใกล้เข้าสู่วันแห่งความรักจึงออกแนะนำให้วัยรุ่นรู้จักป้องกันตนเองให้รู้จักใส่ถุงยางอนามัยรวมไปถึงการป้องกันและปราบปรามบ่ให้มีการลักลอบขายบริการทางเพศในคืนวันวาเลนไทน์อีกทางหนึ่งนำโดยหวังว่าการรณรงค์ครั้งนี้จะซอยสร้างภาพลักษณ์ให้จังหวัดอุดรธานีกลับคืนมา เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน